ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ครับกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับ ยังคงพูดคุยถึงประเด็นการเปลี่ยนผ่านรัชสมัยการสืบสันตติวงศ์ในยุคปัจจุบันนะครับ
ครับ
มีข่าวอะไรอัปเดตไหมครับลุงสนามหลวงเกี่ยว
มีเอกสาร
มี
กับ
เนี่ย
ข่าวด่วนเอกสาร
เรื่องเอกสารอะไร
เข้าใจว่าปลอม
รับไม่รับปลอมไม่ปลอมแท้ไม่แท้เนี่ย
เข้าใจว่าปลอมแต่เราฟังเรื่อยๆแล้วกัน
มีเนื้อหายังไงบ้างครับลุงลองลองอ
ปลอมตลอดอะ
บันทึกการประชุมหน้ากองกิจการในพระองค์พระที่นั่งอัมพรสถาน
ลองอ่านหรือว่าสรุป
ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าประธานที่ประชุมพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมล ผมเชื่อว่าเป็นเอกสารปลอมนะครับก็คือว่า วันที่หนึ่งธันวาปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะรัฐบาลจะกราบทูลเชิญเก้าศูนย์สี่คือเสี่ยโอเนี่ยขึ้นครองราชย์ เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีประกาศอย่างเป็นทางการคืนวันที่หนึ่งธันวา
วันที่หนึ่งธันวา
อันนี้เป็นวันก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์นะครับหนึ่งธันวา แสดงว่าเสียไม่
ใช่เหรอ
คุณไปดูที่หนึ่งธันวาสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คุณค้นดูใน Google แล้วกันผมจำผิดเพราะผมเคยร้องเพลง
ภาคคอมมิวนิสต์
หนึ่งธันวาเวียนมาถึงวันนี้เราขอสาธุดีพักน้ำชัยให้ประชา อันนี้หนึ่งธันวา
เมื่อหนึ่ง
แสดงว่าเสียเจตนาไม่ดีครับต้องประหารชีวิตไม่ใช่
เสียจะล้มเจ้าแน่นอน
การใช้ราชาศัพท์อะไรว่าไปนู่นนะนะ ผมเห็นแล้วผมเฉยๆนะ ทีนี้มันมีประเด็นที่เขามาแปะกันเยอะเกินนะฮะ ประเด็นตามห้องลงห้องไลน์พวก ประชาธิปไตยทั้งหลายแหล่นะครับ
แล้วมันจริงไหมครับ
เขาอ้างอย่างนี้นะครับ เขาอ้างการวิเคราะห์ของคุณชูพงษ์ถี่ถ้วน
อ่ะหลวง
ซึ่ง
อ๋อ
ชู
คุณชูพงษ์เนี่ยนะ
วิเคราะห์ยังไงบ้างครับ
ผมก็บอกคุณชูพงษ์ว่าให้ส่งฉบับเต็มมา เพราะว่ามีคนเอาฉบับข้างบนไปอ้างโดยที่ไม่ได้อ้างข้างล่างนะครับ
ฮะเอามาครึ่งเดียว
ทำทำให้คนเข้าใจคุณชูพงษ์ผิดนะครับ คุณชูพงษ์ก็เลยส่งฉบับเต็มให้ผมดูนะครับ ผมไม่รู้จักครับแต่คุยกันบ่อยนะ โปรดทราบ เนื่องจากมีการสรุปเรื่องการเมืองเกี่ยวกับรัชกาลที่สิบ ที่ฟังจากรายการที่ผมออกอากาศคือคุณชูพงษ์นะครับไปเผยแพร่มีบางประเด็น อาจจะแตกต่างผิดเพี้ยนไปบ้าง ผมเลยขอสรุปผลสำคัญต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งจากข้อมูลและการหาข่าวทางลึกไม่รู้ลึกแค่ไหนนะครับเชื่อได้ว่า สมเด็จพระบรมคือไอเสียไอจ่าห้าว เจ้าหาเนี่ยนะ น่าจะได้ขึ้นครองราชย์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนทองเส้งเฮงหลีเลยนะ
ครับ
สอง ถึงจะมีข่าวว่ามีการขัดขวางไม่ให้สมเด็จพระบรมขึ้นคงเป็นไปได้ยาก ประมาณวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนี้มีการประชุมสนชเพื่อให้มีการนี้โดยเฉพาะ ข้อสาม ที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคือ นะ ข้อเสนอของประชาชนคือว่าแก้ปัญหาความขัดแย้งสีเสื้อความคลั่งแค้นประชาชนที่จะนำไปสู่การฆ่ากัน ขอไข่แก้ปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนซึ่งผลจากปัญหาเศรษฐกิจ แนวการแก้ปัญหาเร่งด่วนก็คือเรื่องความยุติธรรมการใช้พระราชอำนาจ แทนการใช้ระบบตุลาการในปัจจุบันระบบคสชคือให้ใช้พระราชอำนาจนะ แทนระบบคสชกับศาล
ไม่หนักกว่าเดิมเหรอครับ
พร้อมกับล้างโทษทางการเมือง ตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันปล่อยนักโทษการเมืองทั้งหมด
อืม
ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนรัฐต้องเยียวยามีมาตรการช่วยเหลือประชาชน บรรเทาความเดือดร้อนจัดให้มีการเลือกตั้งปลดล็อกการเมือง การบอยคอตทางเศรษฐกิจจากหลายหลายประเทศและต้องแก้รัฐธรรมนูญให้มีสภารัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ เมื่อได้รัฐธรรมนูญผ่านสภาแล้วจัดมีการเลือกตั้งใหม่ฉบับประชาชน ก็ทำผ่านพระราชอำนาจคือให้ เสียของเราเนี่ยนะ เสียที่เอาพ่อตาแม่ยายไปขังเนี่ย ทิ้งลูกทิ้งเมียเนี่ยนะ ให้เสียใช้พระราชอำนาจแนวทางที่เหมาะที่สุดเพื่อแก้วิกฤต
หมายถึง
แล้วเราแก้ปัญหาในประเทศให้หลุดพ้นจากวิกฤตต้องร่วมกันสร้างประชาธิปไตยให้สมบูรณ์
เป็นการเสนอให้ใช้พระราชอำนาจแก้วิกฤตนะครับ
แก้วิกฤต
แล้วมันเป็นประชาธิปไตยยังไงเนี่ย
หวังว่า รัชกาลที่สิบเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงอย่างอังกฤษญี่ปุ่น ขอยืนยันในครั้งหนึ่งว่าการบริหารวิธีการเมืองไทยนั้นต้องเปลี่ยนระบอบเท่านั้นจึงจะแก้ได้ เปลี่ยนระบอบที่สุดให้กษัตริย์ใช้อำนาจที่หนึ่งเป็นผู้นำในการเปลี่ยนระบอบ อย่างสันติปราศจากการนองเลือดและจะเกิดความมั่นคงทางการเมืองการปกครอง ต่อประเทศ ต่อสถาบันกษัตริย์ เรียนให้ทราบทุกกันยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
คือตรงนี้นะครับผมอยากจะเรียนว่าก็เป็นความหวังดีของคุณชูพงษ์นะ
อืม
ซึ่งผมจะไม่วิจารณ์ว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ฮะ
อ้าว
แล้วแต่แต่ว่า
ทีนี้ไม่วิจารณ์
ผมไม่วิจารณ์
ทีสมศักดิ์วิจารณ์แหลก
ผมจะไม่วิจารณ์ฟังคนที่แต่ว่า
ยังไม่
ไอ้แต่ว่าเนี่ยมันยาว คือคุณชูพงษ์ก็พูดลักษณะที่เหมือนกับปีห้าสามเขาบอกว่า ถ้ามีคนตายแม้แต่คนเดียวในหนูรับผิดชอบ ตอนนี้หนูก็ตายไปแล้วปีห้าสามใช่ไหมชูพงษ์พูดเลยว่าจะต้องมีการฆ่า แล้วถ้าฆ่าหนูรับผิดชอบ รับผิดชอบยังไงไม่เห็นรับผิดชอบเลย ตรงนี้ชูพงษ์ก็บอกว่าให้ฟ้าชายเนี่ย
ครับ
แก้ปัญหาคือเหมือนกับในหลวงเนี่ย ก็เหมือนกับที่ให้เปรมเนี่ยแก้ปัญหาตอน หกสิบสองสามพลเอกชวลิตใช่ไหม ให้เป็นประชาธิปไตยจำได้ไหมสมัยนู้นที่คอมมิวนิสต์เข้าป่าแล้วบิ๊กจิ๋วก็บอกว่าจะใช้แนวทางประชาธิปไตยแล้วเขาไม่ได้ใช้ เลิก ต่อมาก็บอกกษัตริย์ว่าให้กษัตริย์เนี่ยแก้ไข ปรากฏว่ามันยิงหัวประชาชนหนักกว่าเดิมอีกวัดปทุมหนีเข้าไปในวัดมันก็ยังฆ่าอีก เสร็จแล้วเนี่ยเลือกตั้งชนะเอายิ่งลักษณ์ตอนนี้กำลังจะเข้าคุกอีกแล้ว โดนปรับ สามหมื่นห้าพัน ล้าน ไอ้ฟุกเดอะสตาร์ไปช่วยหนึ่งแสนจะได้อะไรวะนะฮะช่วยพวกผมดีกว่าครับคุณฟุก ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาติดคุกเลยมาช่วยลุง
เขาเขาไม่ผิดคุณจะไปช่วยเขาทำไม เขาไม่ผิดไปช่วยให้เงินเหรอ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณต้องสร้างความเป็นธรรมด้วยมือของคุณเองอ่ะ คุณร้องขอไม่ได้ครับคุณไปบริจาคหนึ่งแสนเสียดายเงินบอกตรงๆนะเสียเวลา เจตนาคุณดีครับคุณฟลุกคุณฟังผมนะทุกคนเนี่ยนะ คุณจะต้องช่วยกันสร้างประชาธิปไตยครับให้เหมือนประเทศอื่นคือประชาชน
เนี่ยที่เสียงหายตอนพูดถึงฟุกเดอะสตาร์ให้เงินยิ่งลักษณ์หนึ่งแสนใช่ไหมแล้วก็ต่อมาก็เมื่อกี้ที่ที่ที่พูดไปแล้ว <laughs> มันไม่ได้ออกอากาศก็คือเรื่องการวิจารณ์ข้อเสนอของ คุณชูพงษ์ใช่ไหมครับว่าไง
ก็จะแถมกับคุณฟลุกนิดนึงนะครับว่า
อ่า
คุณจะช่วยอะไรเนี่ยช่วยให้มันได้สำเร็จจริงๆก็คือว่า ต้องช่วยกันปลุกประชาชนให้ลุกขึ้นสู้ อย่าเป็นแบบยิวสมัยฮิตเลอร์ แต่จงเป็นเหมือนอิสราเอลสมัยปัจจุบัน อิสราเอลสมัยปัจจุบันไม่มีใครกล้าไปหือเขานะ ถ้าใครมาเล่นงานเนี่ย โจมตีครั้งเขาจะโจมตีกลับสิบครั้งสิบเท่านะครับ เขาเป็นประเทศเล็กคนน้อยแต่ว่าเขาสู้ เมื่อก่อนคนยิวเป็นคนจำนวนมากอยู่ในประเทศต่างๆแต่ถูกฆ่าถูกทำลายเนี่ยโดยที่ไม่สู้ ประวัติศาสตร์โลกได้สอนก็ว่าคนไทยจะเป็นคนยิวหรือเปล่า หรือเป็นคนไทยแท้ๆเสียที ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาจะดูถูกเราชั่วลูกชั่วหลานเนี่ย ผมไปหลายประเทศก็ถามว่าเมื่อไหร่มันจะล้มเจ้าสักทีวะ ตอนนี้ยังไม่ว่างใส่ชุดดำมันอยู่อ้าว มันตายแล้วมึงยังใส่ชุดดำมันอีก มันก็แปลกนะคือคนที่ไม่สู้ยังไงมันก็ไม่สู้ครับในหลวงอยู่ก็ไม่สู้ในหลวงตายยิ่งไม่สู้ใหญ่เลย
อืม
ร้องไห้แข่งกันน่ะ มันกลายเป็นว่าการต่อสู้นี่มันไม่มีจุดมุ่งหมายเลย เขากล้าทำเราอย่างเด็ดขาดนะคนที่เราคิดว่าดีที่สุดเขาก็เล่นงานอย่าง หนักที่สุด น้ำหูน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลไอ้คนที่โดนกระทำก็ยังไป สำนึกในบุญคุณโชคดีที่เกิดรัชกาลนี้ ผมว่าคุณโชคร้ายมากกว่านะคุณยิ่งลักษณ์พูดตรงๆนะ ถ้าคุณเกิดในประเทศที่เจริญวันนี้เหมือนคุณทักษิณนะ ถ้าคุณเกิดในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยคุณจะไม่ต้องระกำลำบากอย่างนี้ครับ ได้ทำงานเต็มที่แล้วมีคนมาแข่งกับคุณไม่ใช่มายึดอำนาจคุณ อย่าอย่าเสแสร้งครับคุณร้องขอเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับ
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้
เขาอาจจะรู้แต่เขาแกล้ง
แหม
ทีนี้อย่างที่ นี่ซึ่งสัญญาณมันขาดนะ
ว่า
ก็ก็คือที่มีคนมาอ้างคำพูดของคุณชูพงศ์ ผมก็บอกกับคุณชูพงศ์ว่าให้ระวังมีคนเอาไปบิดนะครับ คุณชูพงศ์ก็เลยเขียนมาซะยาวเลยนะ สรุปก็คือว่า ฟ้าชายขึ้นแน่ๆตามข้อมูลเชิงลึกของเขานะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์ยิ่งกว่าทอง
อันนี้อันนี้ออกไปแล้วครับอันนี้ไม่ต้องอ่านซ้ำก็ได้
หัวเซ็งเฮงเอออันนี้ออกไปแล้วเหรอ
อืมอืม
แน่นะ
แน่
เออ ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะ พูดในลักษณะที่ว่า คล้ายๆขอร้องว่าการเปลี่ยนแปลงมาจากอำนาจที่หนึ่งคือเจ้า
เอางี้ไหมถ้าทำไม่ชัวร์พูดซ้ำอีกรอบก็ได้ เป็นอะไรนะเสียขึ้น
เขา
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เสียขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือการแก้ปัญหาคือว่า
แล้วไงต่อ
จะต้องแก้ปัญหาความขัดแย้งความข้างแค้นความไม่เป็นธรรม คือใช้พระราชอำนาจเนี่ย นิรโทษกรรมทางการเมืองทั้งหมดครับตั้งแต่สิบเก้ากันยาถึงปัจจุบันปล่อยโทษการเมือง แล้วก็ต้องเยียวยา แล้วก็ให้มีการเลือกตั้ง เพื่อจะได้ไม่ถูกบอยคอตทางการเมือง แก้รัฐธรรมนูญให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ มีรัฐธรรมนูญฉบับสภาฉบับประชาชนโดยการทั้งหมดผ่านพระราชอำนาจคือกษัตริย์คือเสี่ยโอเป็นคนใช้ครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ศาลพึ่งไม่ได้แล้วคสชคือพึ่งไม่ได้
คือต้องใช้พระราชอำนาจ
เอออะไรงั้นนะนะซึ่งจะเป็นแบบ ให้มีกษัตริย์แบบอังกฤษญี่ปุ่น
ก็คือขอพึ่งพระราชอำนาจให้เปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบญี่ปุ่น
นะครับ
ให้ให้
อ่า
เสียทำเอง
คือสิ่งนี้คุณชูพงษ์เคยขอมาแล้วตอนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามตอนที่ในหลวงจะยิงกระบาลชาวบ้านเนี่ยราชประสงค์เนี่ย
อ๋อ
เคยบอกว่าถ้าคนตายไม่แต่คนเดียว ผู้รับผิดชอบใช่ไหมแล้วก็เคยพูดแล้วว่าสมัยชวลิตยงใจยุทธเนี่ย การเมืองนำการทหารให้เป็นประชาธิปไตยแต่ชวลิตก็ไม่ได้ทำ
อืม
ขนาดชวลิตซึ่งทำก็ไม่ได้ทำชวลิตทำไม่ได้ครับ เพราะกลไกอำนาจรัฐมันอยู่ในมืออำมาตย์อยู่ในมือเจ้า ใครก็ทำไม่ได้ทักษิณจะไปแก้อะไรก็ไม่ได้ออกอะไร ที่เขาบอกอะไรนะ ไอ ซี ซี ใช่ป่ะใช่ไหมหรือจะไปทำมันทำไม่ได้เพราะกลไกอำนาจรัฐเนี่ย คุณถูกตามฆ่าตั้งแต่วันแรกแล้วถูกวางระเบิดสารพัด ในความเป็นจริงอะมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะทำอย่างนั้น ก็ดูดีครับถูกครับว่าถ้าเสียทำ ผมไม่รู้เสียจะทำหรือไม่ทำนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไปหวังพึ่งเสียไม่ได้เสียทำก็ดีครับแต่ถ้ามันไม่ทำเราไม่ยอม
ก็คือยืนหลักว่าต้องเปลี่ยนด้วยประชาชนใช่ไหม
คือประชาชนเท่านั้นที่เป็นตัวต่อรองอย่างผมยกตัวอย่างว่าทหารของอเมริกามันคุมทั่วโลกเลยนะ มันจะรัฐประหารเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันไม่กล้าทำเพราะประชาชนเขาไม่ยอม
อืม
ไม่ต้องนับว่ามันตายแล้วเราจะลุกขึ้นสู้ไม่จำเป็นครับมึงปฏิวัติยึดอำนาจเมื่อไหร่เขาสู้ทันที
อืม
ประชาชนในประเทศเจริญเขาไม่ยอมอ่ะ แต่ประชาชนไทยมันยอมครับ
ครับแน่นอน
ยึดอำนาจบอกขอเขายึดปีหนึ่งยอมสองปีสามปีก็ยังยอม
แล้วท่าน แล้วถ้าแนวทางการขอพึ่งพระราชอำนาจนี่เป็นแนวทางโดยทางลึกของคุณทักษิณเองเหรอครับ
มันเรื่องของเขา เขาก็พยายาม ในส่วนหนึ่งมันก็คือเขาไม่รู้เขาไม่ได้อ่านประวัติศาสตร์
อืม
หรือว่าชนชั้นเขาเนี่ย ผมเรียนผมไม่ได้ว่านะชนชั้นคุณทักษิณหรือชนชั้นกลางเนี่ยลักษณะลักษณะจะไม่สู้อยู่แล้วอะไรที่ไม่สู้เขาจะเอาครับ
ข้อเสนอ ข้อเสนอ อ่ะ คุณชูพงษ์น่าจะไม่ได้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณก็ได้อันนี้ ก็ไม่ทราบ
อ่าไม่ผมหมายถึงว่าถ้าสมมติแนวทางของคุณทักษิณมันตรงกับรูปแบบนี้แหละก็คือขอ
ก็ไม่รู้ไม่สามารถ
ขอพึ่งพระราชอำนาจ
คือ
รู้ได้
ในการเปลี่ยน
ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมีมันมีมาหลายครั้งแล้วรวมถึงเหมาเข่งเลยนะก็คืออย่างนี้นะครับบอกว่าฟ้าชายมา
แต่ที่แน่ๆคือทักษิณผมคิด
ขอให้ set zero นะแล้วก็หลอกเข้าซอยครับ โอเค set zero กลายเป็น มึงเหมาเข่งนู้นนี้นะกลายเป็น
เข้าทาง
ทั้ง บสปสเป่านกหวีดทั้งเสื้อแดงรุมกระทืบทักษิณทักษิณที่โดนรุมกระทืบทั้งกปสและนปชนะ
นั่นแหละเข้าทางไง
ถือว่าเขาทำสำเร็จสุดยอดกปปสเนี่ย ไอออกพลนิรโทษนะทักษิณหลงไปตรงนั้นนะเสร็จเลย มันมีวิธีเดียวครับคุณต้องยึดอำนาจเท่านั้น ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรครับถ้าฟ้าชายจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนมึงโดนกระทืบ
แต่ผมเชื่อว่าคุณทักษิณยังมีหวังที่จะดีลกับเสี่ย
คุณดิวได้ก็ดิวผมไม่ได้ว่านะคุณดิวทุกวันนี้ดิวยังไงครับ
อืม ไม่รู้ครับ
ทุกวันนี้ดิวก็คือว่า พลเอกประจินจันตองไปดิวกับนางแอนเลเว่นผู้บริหารของ Google
อ๋อ ที่พูดไปก่อนเบรก
เขาดิว เขาดิวอย่างนั้น ครับ
YouTube Google เลยครับ
คือมันเจอ Single Gateway ยูทูบประจำภูมิภาคเอเชียเข้าพบนะครับยี่สิบเอ็ดตุลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที หารือนะครับแก้ปัญหาเว็บหมิ่นสถาบันครับนี่
เขาหมายถึงลุงหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน
เขาหมายถึงคุณมากกว่ามั้ง
โอ้ยไม่หรือว่าของอ้ำ
เฮ้ยเราไม่เคย
ประจินจันตองเผยแค่สองวันพบแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบรายรวมไปจอมด้วยนะ
พวกอ้ำอะไรเงี้ยหรือเปล่า ฮะ
หมิ่นเบื้องสูง
โอ้ย
ไอ้จอมมึงหมิ่นแล้ว
เผยแล้วความร่วมมือจากกุลยุทธ์เป็นอย่างดีร่วมมือกันจัดการกวาดล้างเว็บหมิ่นสถาบันกูถามว่าใครหมิ่นวะ มึงยึดอำนาจไม่ได้หมิ่นเหรอ
เฮ้ย
มึงยึดอำนาจหมิ่นหรือเปล่าไอ้บอส
เฮ้ยตายไปแล้ว
โอ้ยลุงก็โอ
อ๋อขอโทษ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 ครับขอโทษนะเอ้ยคุณคิดว่าตายผมผมไม่รู้ว่าตายไม่ตายตายจริง
้
เอาจริงๆนะข้อเสนอของคุณชูพงษ์นี่ผมติดอย่างหนึ่งคือผมผมมองว่าการเสนอให้ใช้พระราชอำนาจในการแก้ไขนี่มันผิดหลักการประชาธิปไตยเพราะว่าใช้อำนาจกษัตริย์ไม่ได้ครับไม่งั้นมันเป็นราชาธิปไตยแล้ว
ผมคุณชูพงษ์ฟังเลยเดี๋ยวมาด่าผมด้วยนะผมเฉยๆนะทำได้ก็ดีสาธุครับแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ
อืม อ๋อ
ผมเฉยๆสมมุติว่า เมื่อตะกี้มีเอกสารลับซึ่งผมเชื่อว่าโกหกนะ ประชุมกันนะครับบอกว่าจะตั้งฟ้าชายวันที่หนึ่งธันวาปีนี้นะครับจะอัญเชิญเก้าศูนย์สี่เป็นกษัตริย์นะครับโอเค
แล้วก่อนหน้านี้ยี่สิบแปดตุลานี่คืออะไร
ยี่สิบแปดก็ช่างแม่มันเถอะคือมันจะตั้งให้เรื่องมัน มันไม่เกี่ยวกับผมอะ
ข่าวเยอะเหลือเกิน
ผมไม่ได้เป็นรัชกาลที่สิบเอ็ดผมไม่ได้สนใจจะตั้งยังไงเรื่องของมึงครับแต่มึงอย่ามายุ่งกับกูได้ไหม
แต่คุณลุงตอนนี้ก็คิดว่าเสี่ยได้ขึ้นแล้วใช่ไหมครับคุณ
ผมไม่คิดผมไม่คิดผมเฉยๆ
ยังไม่คิดเหรอ
ผมไม่คิดผมเฉยๆ
แต่คุณชูพงษ์คิดแล้วนะว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ก็เรื่องของเขาครับเขาจะคิดจะคิดผมเฉยๆผม คือไม่เอากษัตริย์ จบครับ
คือไม่ไม่ความไม่เอา
มึงจะขึ้นไม่ขึ้น กูก็ล้มมึง
ไม่เอาก็ส่วนไม่เอามันคืออีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าคือนี่ผมถามว่าคิดว่ามันจะขึ้นไหมโดยการประเมิน
โดยการประเมินอะว่าว่าว่าจะเป็นแนวทางไปทางไหน
ซึ่งโดยส่วนตัวผมก็ประเมินเหมือนคุณชูพงษ์ว่าน่าจะได้ขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้า เติมไปอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้เติมเก้าไปอีกตัว
ผมประเมินว่า ได้ขึ้นเพราะยอม ผมเชื่อข้อที่หนึ่งนะ
อืม
ผมเชื่อว่าทหารคุมอำนาจ ใครคุมทหารคุณนั้นคุมอำนาจเพราะประเทศไทยมันเถื่อนปัจจุบันคสช ใช้ทหารล้วนๆเลยครับทหารเนี่ยนะใหญ่กว่าศาลใหญ่กว่าตำรวจ จะไปลื้ออะไรก็ได้ครับออกคำสั่งเห็นไหมสุขุมพันธ์มึงว่ามันเชื่อเจ้าแล้วถูกปลดไปแล้วเอาอดุลขวัญเมืองไอ้คนคุมนักเลงเนี่ย
ครับ
นักเลงฝ่ายประชาชนนะครับอาชุนขวัญเมืองเป็นคนคุมนะก่อนก่อนปปสเนี่ยนักเลงฝ่ายประชาชนเนี่ยอาชุนขวัญเมืองนักเลงฝ่ายทหารก็คือดาพงษ์และสุวรรณเป็นคนคุมครับที่สร้างความวุ่นวาย
อืม
จนประยุทธ์ยึดอำนาจเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นการตอบแทนอาชุนขวัญเมืองก็คือเอาเป็นผู้ว่า อาชุนขวัญเมืองเนี่ยมันเป็นนักเลงมันไล่ลื้อไอ้พวกพื้นที่ต่างๆอะไรแถวนู้นน่ะไอ้ที่มันขายของ
ครับ
ออมประการ
ถูกๆของถมนะ
เอาผม
เออของถมไอ้ป้อมนู่นป้อมนี่คือไอ้คนนี้แหละครับเป็นตัวไล่ลื้อ สวนจตุจักรไล่ไล่ลื้อทางทงทางเท้าสยามสแควร์
ผลงานดีได้
ไอ้เนี่ยผลงานดีครับคือมีความเหี้ยมหรือ
มีความเหี้ยม
หรือเหี้ยมไม่มีมอมา
มีมอม้ามา เอ้ย
มีมีด้วยไม่มีด้วย อย่างนี้แหละครับเขาต้องการคนเหี้ยม คนเหี้ยมได้ดีแล้วคุณจะเจรจามันดูมันยังไง ผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงที่คุณพูดนะ มาแล้วอย่างนี้แต่สิ่งที่ปรากฏคือมันเหี้ยมขึ้นเลยคุณยิ่งรักน้ำตาเลยน้ำตาคอไอ้ฟุกของผมต้องเดือดร้อนบริจาคหนึ่งแสนเสียดายเงินที่ผ่านเลยยังไงแบ่งมันนี้ครึ่งก็ยังดี
ครับ แต่เมื่อกี้ผมขอตั้งข้อสังเกตเรื่องการปลดผู้ว่านะครับ
เออ
ผมว่าปลดผู้ว่าแล้วคนที่เลือกผู้ว่า คนเลือกสุขุมพันธ์ก็ไม่เห็นจะโวยอะไรเลย
มันรักในหลวงไม่โวยหรอก
อ๋อ
ก็คือไอ้คนปลดก็คือคนของในหลวงคือถ้าคุณรักหลวงคุณต้องรัก
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าประยุทธ์เป็นคนของในหลวง
ไอ้พวก พวกในหลวงที่มันเหี้ยทั้งหมดเนี่ยดีคนเดียวคือในหลวงนอกนั้นเหี้ยหมด
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เป็นคนของในหลวง
มันไม่รู้เรื่องของมันนี่ป่านนี้ไม่รู้อย่ากระแดะเลย
เอ้ยจริงๆผมว่าคนรักเจ้าหลายคน
คุณไม่รู้เรื่องของคุณ
คนรักเจ้าหลายคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าประยุทธ์เป็นคนของในหลวงอะไรอย่างเงี้ยเออ
คุณไม่รู้เรื่องของคุณครับคุณไม่รู้ก็ต้องรู้
อ๋อ
มึงไม่รู้แล้วมึงจะไม่รู้ตลอดยิ่งพูดมึงยิ่งไม่รู้กูพูดแล้วมาด่ากูอีก
เขาไม่ได้ก็เขาไม่ได้มาฟังลุงไง
ก็ฟังดิครับ ถ้าอยากฟังชัดเจนคุณก็บริจาคอะไรมานะคมคืมอะไรก็ว่ากันไป
อืมใช่
เฮ้ย
มันไม่ไม่ใช่
เอาไม่ได้มีท่อน้ำเลี้ยงเป็นคนหน้าเด็กเสี่ยงอยู่แล้วเหรอครับลุงอ่ะ
ไม่ใช่เราหวังเงิน ครับพี่น้องครับ เหมือนเราบอกบุญว่าให้คุณมีส่วนช่วยต่อไปเราทำเสื้อคุณก็กล้าใส่ให้แม่งจับให้หมด อารยะขาดขืนแสดงสัญลักษณ์มหาตมะคานธีนะ เดินทางไปบ่อเกลือนะอังกฤษมันห้ามทำเกลือเดินทางไปทะเลนะให้จับก็จับครับอะไรที่มึงจับกูจะให้มึงจับ
ครับ
เขาสู้แบบว่ารู้ว่ามึงจะจับกูก็จะให้มึงจับลองจับดูแล้วกูก็เดินไปเป็นฝูงไงเป็นหมื่นเป็นแสนที่จับก็จับสิ ไม่ใช่เฮ้ยมึงอย่าไปพูดนะเดี๋ยวก็ติดคุก สู้อะไรวะ ขนาดติดคุกยังกลัวก็เลิกแล้วครับ คุณจะต้องแข็งขืนนะไม่ใช่ว่ามันเห็นว่าไอ้เด็กคนนี้ตบไปแม่งออกมาตราสี่สี่
ปลุกไปคนเดียวก็ก็ติดคุกคนเดียวนะครับ
แม้ ก็ เขาก็บอกเขาก็พูดได้ว่าลุงเนี่ยอยู่ต่างประเทศก็พูดได้ว่าไม่ไม่เข้าคุกถ้าเขาทำแล้วเขาเข้าคุกทำไงอ่ะ
เอออยู่ต่างประเทศก็พูดได้เลยไม่กลัวคุกเออ
ถ้าผมไม่พูดแล้วใครจะพูด ฮะ <laughs> บางคนอยู่ต่างประเทศ คุณรู้ไหมเสียกำลังขึ้นแล้วนะ คุณอย่าไปว่าเสียมากๆนะเสียพวกเรานะ
มีด้วยเหรอ
ตอนนี้เสียคุมทุกอย่างมี
เสียพวกเราเหรอ
มีคนพูดอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีคนพูดกับผม
ใครพูดวะ
อดีตสสไม่อยากจะพูดนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เขาบอก ลุงสนามหลวงอยู่ไหมวะ อยู่ไว้มีอะไร ลุงสนามหลวง ผมอยากจะบอกให้ลุงรู้นะลุงจะได้หูตาสว่าง ลุงอยู่ไกลมาก แล้วยังไงครับ ตอนนี้ผมมีข่าวภายในเลยนะในแค่ไหนในมุ้งเลย เสียคุมทุกอย่าง รู้ไหมว่า ไอ้หมวกแดง เนี่ยนะเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ เคยซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือให้เสียกินงงมีด้วยวะ
ทำไมต้องซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เสียกินด้วยเสียมีเงินเยอะกว่ามันตั้งเยอะ
ไม่ใช่ อภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ย ลูกบิ๊กจอร์จยังไงล่ะครับท่าน เขาโกรธเปรมมาก เพราะเปรมไปล้มพ่อเขา เปรมให้จำลองไปล้มสุจินดา
จริงดิ
ซึ่งจริงๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมไปเจออีกคนหนึ่งมันเรียนรุ่นเดียวกับลูกบิ๊กจอร์จเลยถามให้เป็นไงลูกบิ๊กจอร์จโอ้ยเฮียเนี่ยเหรอ เข้ารุ่นยี่สิบจบรุ่นยี่สิบเอ็ดตกไปปีนึงใครจะเป็นพวกมัน ไอ้นี่แม่งหน้าตรงนี้จะไปหาขาวหน้าขาววอกเลยไปที่ไหนต้องมีพวกไปด้วยไม่งั้นมันไม่กล้า แล้วทำไมมันขึ้นเร็ว อ๋อมันยิงพวกมึงไงพวกเสื้อแดงอ่ะ ตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงแล้วมันยิงมึงอ่ะมันถึงได้ดีได้ดีแล้วจะเข้าเสื้อแดงเนี่ยมันยิงเสื้อแดงกูถึงว่ามันเข้าได้ยังไง ลูกไอ้บิ๊กยอดเนี่ยไอ้ไอ้คนนี้นะมันได้ดีจากคอสอชอตั้งมันดูแลกองสลาก
อืม
ให้มันแดก ไอ้เฮียเนี่ยมันรักเป็นยิ่งกว่าพ่อมันอีกโอ้เลยครับ ผมจะเชื่อผมเฉยๆนะคือ ผมฟังผมเฉยๆนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่พูดแล้วให้คนไม่สู้นะบางคนมักจะชอบเชื่อเพราะเขาไม่สู้
อืม
การไม่สู้มันเป็นความปลอดภัยครับ เดี๋ยวก็กลับกันหมดเหลือมันคนเดียวเหลือก็เหลือคนเดียวแล้วมันยังไง ฮะกูเหลือคนเดียวที่รอดตอนนั้นมึงไปตายหาให้หมด ผมไม่เชื่อนะครับคือถ้ามาแล้วเนี่ยคุณก็ไปดูไอ้จอม เขายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองหมดเลยนี่นะมึงไปก่อนแล้วกันถ้าหกเดือนมึงยังมีชีวิตอยู่ค่อยโทรมาบอกกู <laughs> คือทุกวันนี้ที่เห็นนะ มันมีแต่เดินเครื่องจักรสังหารเนี่ย วันนี้แม่งร้อยกว่าคนใช่ไหมร้อยสิบสองวันนี้ไปคุยกับ YouTube Google จะ single gateway แล้วมันจะช่วยมึงเหรอ
ไฟเย็นพบประชาชน
มาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากเย็นที่เราเผชิญเราจะร่วมเดินฟันฝ่า เรากรรมกรและชาวนาสู้ นักศึกษามารวมประสาน อุปสรรคใดๆไม่เคยหวั่น เราสร้างสรรค์เพื่อวันเสรี แม้เวลาจะยังยาวไกล เลือดและดินหลั่งไหล เราเข้าไปด้วยกำลังใจ สู่เส้นชัยเสรี มีที่ไป ในทุกที่ บินเหมือนนกที่โบกบิน ทรงดาริที่ใหญ่ยิ่ง เราจะพบบินบินไป